สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาปักเบ็ดเหมือนเดิมครับ เรามาถึงหมายกันแล้ววันนี้ นี่ครับหมายด้านหลังครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับ หมายนี้ก็ ห่างจากบ้านประมาณ สองสาม โลนะครับไม่ไกลครับ หมายสวยมากแต่ว่าจะมีปลาหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไป ไปดูหมายกันกันก่อนครับ ครับ หมายครับ หมายครับ เป็นหมายฝายน้ำล้นครับฝายธรรมชาติครับ ครับ ยาวนะครับ นู่นลึกไปข้างในนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเราจะใส่ฝั่งนี้นี่ครับเริ่มจาก ด้านหน้านี่ครับ ไล่กลับทางนี้ ไปตรงฝายนะครับ นะครับเดินขึ้นไปนู่นครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มให้ได้ลุ้นไหมวันนี้ ครับผม ตอนนี้เราเข้าหมายมาแล้วนะครับ หมายนะครับ หมายปักยากมากเลยครับมันเป็นหินครับ แต่เราต้องรีบปักนะครับเนี่ย มันเป็นหินมันปักยากมากเลยครับลองมาสองสามหลังแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูครับหลังนี้ เดี๋ยวครับ เข้าหมายมาแล้วปักกันเลยครับ ครับ เราเข้าหมายมาแล้วครับโอ้หมายมันเป็นหินครับ ปักยากมากเลย หมายมันเป็นหินครับปักยากครับ เสียบไม่ลงเลยอ่ะ เดี๋ยวดูสิลองดูซิว่าจะปักได้ไหม ถ้า ถ้าปักไม่ได้เราก็ต้องคงต้องวางวางเบ็ดเลยครับ เดี๋ยวเราใช้เถาวัลย์มัดไปครับ ไปครับผม มันใส่ยากมากเลยเบ็ดครับตอนนี้ ครับผม เบ็ดใส่ยากมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูอีกสักหลังหนึ่งครับ บรรยากาศสวยครับมันเป็นหินครับมันปักไม่ได้ครับมันต้องมีเชือกมัดครับ มัดท้ายเบ็ดไว้ เราจะหาเถาวัลย์มัดไว้นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็คือ ค่ำครับไม่ได้ใส่ครับ ไปหาหมายใหม่ก็ไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวก็จะพยายามใส่ให้หมดนะครับไปครับไปลุยครับ วางวางไว้แล้วก็เอาเถาวัลย์มัดไว้ครับ ไปครับ ลุยเดี๋ยวจะใส่ให้ดูอีกหลังนึงนะครับ ครับแล้วเรามาปักอีกหลังนึงครับ แต่หลังนี้เราจะได้รีบปักเลยนะครับปักยากมากเลยอะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตอนยามดีกว่า ว่าเบ็ดเราจะหายไหม หรือแบบเบ็ดเราอ่ะจะอยู่ ถ้าโดนปลาน่ะถ้าตัวใหญ่น่ะ จะเอาอยู่ไหมเถาวัลย์น่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ หลังไหนปักปักได้ก็มีโอกาสลุ้นนะครับ ปักไม่ได้เหมือนเดิมครับต้องหาเชือกมัดครับ ไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นตอนยามครับ เดี๋ยวให้ดูวิธีการทำเบ็ด หลังนึงครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เถาวัลย์มัดไว้นะครับนี่ครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วก็มัดใส่ต้นไม้ครับ ถ้าไม่ใหญ่จริงก็น่าจะเอาอยู่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเบ็ดเราจะอยู่ไหม มันจะเอาอยู่ไหม ไปครับใส่ครับเดี๋ยวจะค่ำก่อนครับ มันเสียบไม่ได้ครับเนี่ยมีแต่หินทั้งนั้นเลยครับเนี่ยครับ หินล้วนๆเลยครับ โอ้โหลืมนึกข้อนี้ ถ้านึกข้อนี้ก็คงไม่มาครับหมายเนี้ย ไปครับ ครับผม ใส่เบ็ดเสร็จเดินกลับมาครับมาดูหลังนี้ครับ โอ้โห ปลาใหญ่หรือเปล่า นี่ครับ มิดมิดมิดเลยครับ นี่ครับใส่เบ็ดเสร็จครับเดินกลับมา โอ้โล่งๆเดี๋ยวครับ จัดการกันครับ ครับอยู่ไหมครับอยู่ไหม โอ้ ปลาไหลครับปลาไหล ครับ ปลาไหลใหญ่ปลาไหลใหญ่ ครับ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ อือพัน พันขี้ยาครับเดี๋ยวขอโปรก่อนครับ ครับตอนนี้ก็มืดแล้วครับ ทุ่มกว่าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดรอบแรกกันครับ จะมีแต้มไม่ได้ลุ้นไหมครับ ไปครับลุยครับ เดี๋ยวเราจะดูเฉพาะหลังที่มันมีอาการนะครับ ไปครับ ไปครับผมเข้าหมายกันเลยครับ ดูหลังแรกเป็นยังไง เหยื่อหมดหรือเปล่ามาดูกันครับ หลังที่สอง เป็นไงครับ อ๋อเหยื่อหมดเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเฉพาะหลังที่มีอาการนะครับ ไปครับ นะครับผม ยามเบ็ดได้หลายหลังแล้วครับ ได้ปลาหมอตัวเดียวครับ ปลายังไม่กินเบ็ดนะครับ ปลายังไม่เข้าฝั่ง เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ จะมีแต้มไหม ยามเบ็ดมาได้ประมาณ ยี่สิบหลังแล้วครับเหลืออีกครึ่งนึง โอ้ หลังนี้ หลังนี้หลังนี้มีแต้มแน่นอนครับ โอ้ธรรมดาโอเค นี่ครับ เก็บครับ นะครับลุ้นต่อครับแต้มแรกมาแล้วครับ หลังแรกมาแล้วหนึ่งแต้ม หลังที่สองว่าไง เช็คเหยื่อครับเช็คเหยื่อ โอ้เหยื่อยังอยู่ เหยื่อยังอยู่ครับ ไปรุ่นพรุ่งนี้เช้า ไปครับ ครับดูเบ็ดไม่ได้หลายหลังครับหลังนี้น่าจะมีอาการนะครับเนี่ย ปลาอะไรเอ่ย กับ ปลาตองครับปลาตอง นะครับ พันครับมันพัน นี่ครับ ตองอีกแล้ว เก็บครับ แต้มสองครับ ไปครับเบ็ดใกล้หมดแล้วครับ อีกสักตัวสิ โอ้เหยื่อหมดเปลี่ยนครับ นะครับ เบ็ดอีกสองหลังครับ ถ้าจำไม่ผิด จะหมดแล้ว โอ้เหยื่อหมด ครับเปลี่ยนไว้ครับ ครับผมหลังสุดท้ายแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อไว้ เช็คดูดิเหยื่อ โอ้ย เหยื่อหมดครับ เปลี่ยนเหยื่อครับไปเรา เดินดูเบ็ดกลับขึ้นไปครับแล้วก็ สรุปผลงานเลยนะครับว่า คืนนี้ได้ได้ ปลาตองสอง ปลาไหลหนึ่งปลาหมอหนึ่งนะครับ ไปครับเรากลับบ้านกันครับพรุ่งนี้เขามาเก็บเบ็ดครับ สวัสดีครับ เจอกันตอนเช้าครับวันนี้ ไปเข้าหมายกันเลยครับวันนี้ ไปเก็บเบ็ดครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดกันครับ เข้าหมายกันเลย ดูที่ว่าวันนี้จะมีแต้มไหม เช้านี้ หลังจากเมื่อคืนเราได้ไป สี่แต้มครับปลาตองสอง แล้วก็ ปลาหมอหนึ่ง ปลาไหลหนึ่งครับเมื่อวานนี้ สี่แต้มเดี๋ยววันนี้ไปดูครับ นะครับลุ้นกันครับ เข้าหมายเลย ให้ดูบรรยากาศก่อนเข้าหมายครับ ไปครับเราเก็บเบ็ดกันครับ แสงสีทองกำลังขึ้นขอบฟ้าครับ นะครับเข้าหมายเลยครับ ครับเข้าหมายมาแล้วครับ เดี๋ยวเราดูหลังแรกกันเลย อุ้ย อะไร ไม่ได้อยู่ในเบ็ดเหรอ อ๋อ ปลาอยู่ข้างเบ็ดเหรอ ปลาอยู่ข้างเบ็ด หลังแรก เงียบเก็บครับ หลังที่สอง หัวจมเลย อยู่ไหมเนาะ โอ้โหปลาไหลครับนู่นครับ ปลาไหลครับเหลืองนะครับ อยู่ข้างในนะครับ นี่ครับเบ็ด เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับนู่นครับปลาไหล โอ้โห นี่ครับ แต้มแรกวันนี้ครับปลาไหลครับ ตัวยังใหญ่เลยครับ ปลาไหลใหญ่ แต้มหนึ่ง เก็บครับผม แต้มที่หนึ่งมาแล้วครับ ไปครับลุ้นต่อครับ หลังนี้เออเงียบเดี๋ยวเข้ามาเก็บครับ ยามาได้หลายหลังนะครับ หลังนี้มีอาการครับ ดึงลงไปข้างล่างดึงขึ้นมาครับเป็นปลาไหลอีกแล้วครับ นี่ครับ ปลาไหลใหญ่อีกแล้วโอ้โห เก็บครับ ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ อุ๊บ เออเหยียบหมดเก็บครับ ไปครับไปสรุปผลงานครับ ผมสรุปผลงานครับนี่ครับ ปลาไหลใหญ่สองตัวครับ สวยๆเลย ไปครับกลับบ้านแล้วครับ ก็ยังถือว่า มีความหมานนะครับเนี่ย ครับผม สองแต้มใหญ่ๆครับวันนี้ ก็ถือว่ายังมีความหมานมาฝากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนเราก็ ฝากติดตามกันไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม